พบกับผมเชนทวัฒน์สอนเปล่งศิริวัฒน์และดรวิรินทิรานาทองบ่อจรัสใน 360 องศา New Show
360องศา New Show โชว์อย่างไรให้ฮอตโชว์อย่างไรให้รวยต้องที่นี่เท่านั้นนะคะเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงกรี๊ดกราดกิ้วก้าวกันมากมาย
ครับ มีเสียงปรบมือในห้องส่งวันนี้
โอ้ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นโอ้โหเสียงดังมากเพราะวันนี้คณะ
<laughs>
Miss Thailand International 2023 มาที่รายการของเราค่ะ
ใช่ครับพี่ปอดูนะครับนี่ผมตัดสูตรใหม่
คุณหล่อเป็นพิเศษคุณหล่อเป็นพิเศษ
มาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ
นี่สูตรใหม่ของคุณเลยทีเดียวนะคะไม่ใช่แค่คุณเชนตื่นเต้น
ครับผม ครับ
หนุ่มคนนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ commentator ประจำรายการของเรารองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยซึ่งตอนนี้ยืนยิ้มรออยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมตื่นเต้นอย่างมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้หน้าตาอาจจะดูซีดเซียวไปบ้าง เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับอ่ะแบบวันนี้ทราบข่าวว่าจะมี Miss International มาในรายการ นอนไม่หลับเลยครับ อาบน้ำตั้งแต่เช้า ขยี้ตาล้างตาตั้งแต่เช้า เตรียมตัวมาเพื่อดูโชว์นี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ผมรอนานเลยนะครับ จัดมาเลยครับ
โอ้โหเรียกว่า
โอ้โห
อาจารย์ค่ะที่สุดของที่สุดอ่ะ
ตื่นเต้นพอๆกับผมครับไม่ต้องรอช้าตามที่อาจารย์บอกเลยครับเราไปพบกับโชว์
ค่ะเพราะฉะนั้น ไปกันเลย ใช่ค่ะ
Miss Thailand International 2023 ในช่วง 360 องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง 360 องศา ซ่าแซบโชว์ สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว สบู่เบนเน็ต C&E ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ 18 ปีซ้อน ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
นายจันทิพยดาพงชีพ รองอันดับ 2 Miss Thailand International 2023 ค่ะ
สวัสดีค่ะ โรส รสรินธนดลพานิชรองอันดับ 1 Miss Thailand International 2022 ค่ะ สวัสดีค่ะ โบ สุภาพรฤทธิพฤกษ์ Miss Thailand International ปี 2023 ค่ะ
ร่วมประกาศศักดิ์ศรีความเป็นไทย
สร้างความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่
กับ Miss Thailand International ปี 2023 ในรายการ 360 องศา
ในรายการ 360 องศา New Show
New Show
ปรบมือครับ
สุดยอดเลยค่ะ360องศา New Show นะคะ ขอต้อนรับคณะ Miss Thailand International 2023 น้องโบ น้องโรส แล้วก็น้องปลายจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยมาก
สวัสดีครับ
แต่สวยยังไงก็ตามตอนนี้วีรินทิลากำลังบอกว่าดูตัวเล็กลงไปเลยตัวเตี้ย
ไม่มีปัญหาครับเพราะผมมั่นใจมากครับกล้องจับครับผมหล่อสุดในนี้ครับผม
ค่ะ อุ้ย โอ้ยนี่ต้องยอมรับคุณหล่อสุดจริง ๆ ค่ะ
ครับ โอ้โห ผมอยากรู้เลยครับ อยากรู้มากๆอันนี้แบบอยากรู้มานานแล้วว่าตอนที่อยู่3คนสุดท้ายแล้วเหลือ3คนสุดท้ายอ่ะ
ใช่
ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกยังไงกันบ้างครับมันตื่นเต้นมากแค่ไหนครับ
ตื่นเต้นแค่ไหนค่ะ
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ ตอนที่ประกาศผลเข้ารอบ 3 คนสุดท้ายโรสเป็นคนแรกที่ได้เข้าไปแล้วโบกับโรสอะค่ะ
ค่ะ
ความเป็น roommate กัน แล้วก็ดีใจกับเพื่อนด้วยที่เพื่อนอะได้เข้าไปคนแรกแล้ว แล้วพอประกาศชื่อเรา
อืม
อุ๊ย ดีใจเหมือนกัน เพราะว่าเราก็คาดหวังเหมือนกันว่าเราจะได้ตำแหน่งนี้
อ๋อทั้งคู่คือเป็นรูเมท
ครับ
Roommate ใช่
roommate
ใช่ค่ะ
กัน
กันใช่
ค่ะ
แล้วเบอร์ใกล้กัน
ค่ะ
อ่
ด้วยค่ะ
ใช
าแล้วน้องปลายจันทร์
่
ของปลายจันประกาศคนสุดท้ายก็คือตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคงไม่ได้แล้วมั้งว่าแบบไปแล้วสองคนเราไม่น่ามีโอกาสได้แล้วแบบพอประกาศก็แบบฮะใช่เราเหรอจนฟังชื่อแล้วแบบอ๋อใช่ตัวเองก็รู้สึกว่า
ค่ะ อืม
มีความรู้สึกหูอื้อนิดๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเขาประกาศเป็นเลขก่อนแล้ว
อ๋อ
ครับ
แบบใช่เลขเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตอนนั้นความจำเลขตัวเองจำไม่ได้แล้ว
ใช่จำไม่ได้หรอกค่ะ
เฮ้ยเราเลขอะไรนะ
แต่ที่สำคัญที่เราเห็นคือมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆ
ครับ
บนเวทีก็ประกวดแข่งขันกันไปแต่ที่ไหนได้ทั้ง
ใช่ค่ะ
3 คนสนิทกันมาก ๆ เลยแล้วก็เป็น
ครับ
ใช่
สาวงามที่จะมาร่วมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราในวันนี้นะคะ จะเป็นได้อย่างไรต้องติดตามค่ะ
ต้องติดตามครับแต่ตอนนี้ครับแน่นอนครับอาจารย์กอล์ฟผมว่ายิ้มหวานเลยครับขอคำคมวักทองหน่อยครับอาจารย์
ใช่แล้ว ค่ะ เชิญค่ะ
คำคมวรรคทองวันนี้นะครับพวยพุ่งออกมาจาก หัวใจข้างในเลยนะครับ ว่างามอย่างไทย เฉิดฉายเวทีโลก สวยใสยืนหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โห
อาจารย์ค่ะชอบมากๆ
ครับ
งามอย่างไทยเฉิดฉายเวทีโลก แล้วก็สดใสยืนหนึ่งด้วยนะคะ
สดใสยืนหนึ่งเลยครับ
แล้วจะยืนหนึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างไร เราจะกลั่นข้อมูลกันต่อให้อาจารย์กอล์ฟได้ขยายคำคมวรรคทอง แล้วก็ตัดสินด้วยในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับห้ามลุกไปไหนเลยครับเราจะไม่พักเลยครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันต่อเลยในช่วง360องศาทอล์กโชว์ครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วง 360 องศาทอล์กโชว์ สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วง 360 องศาทอล์กโชว์นะคะ มีคนสำคัญมานั่งกับเราด้วยค่ะ 360 องศา New Show นะคะ ขอต้อนรับคุณกุ้งปวีณาบำรุงรสซึ่งเป็นประธานผู้อำนวยการของบริษัท ERM Thailand ผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss Thailand International 2023 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
เย
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดี
้
สวัสดีค่
ครับ
จะบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยตอนโชว์น้องๆบอกว่าจะมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในรายการ
ะ
ครับ
แต่ยังไม่เห็นน้องๆทำท่า360องศา New Show เดี๋ยวทำตอนท้ายนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวต้องทำตอนท้ายครับแน่นอนเลยครับ
สำคัญที่สุดคือคุณกุ้งค่ะ
ครับ
คุณกุ้งเป็นสาวงามมาก่อน เคยประกวดด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ กุ้งเป็นตัวแทนไทยไปประกวด Miss International ปี 2003 ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ๋
เมื่อ 20 ปีที่
20 ปีที่
อ
แล้ววันนี้ยังสวยมากๆเลย
แล้ว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมอยากถามเลยครับว่า
ค่ะ
Miss Thailand International 2023 เนี่ยที่จะไปประกวดที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยของเรามีความโดดเด่นแล้วก็มีบทบาทยังไงบ้างครับ
ค่ะ จริง ๆ แล้วนะคะ เวที Miss International ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ มีความเก่าแก่มากในเวทีแกรนด์สแลมนะคะ เป็นเวที top 3 ของโลก แล้วก็มีความเป็นมาเกิดตั้งแต่ 1960 ปีนี้เป็นปีที่ 63 แล้วก็ทางญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ เขาก็จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ให้สาวงามไปประกวด เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม การเรียนรู้แล้วก็มิตรภาพค่ะ แล้วก็น้องๆสาวไทยเคยได้ที่หนึ่งนะคะ คือน้องบินสิรินทร์เลียหลับวัดค่ะ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้คราวนี้เราก็จะไปคว้ามงสองกันค่ะ
นี
เอ่อ
ต้องตามเชียร์น้องโบนะให้ได้มงสองมาให้ได้นะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
พูดถึงวันที่ตัดสินเสร็จเรียบร้อยจากวันนั้นถึงวันนี้ภารกิจของทั้งสามสาวเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะหลังจากที่ได้รับตำแหน่งปุ๊บอีกวันหนึ่งเราก็ปฏิบัติหน้าที่ทันทีเลยค่ะเพราะว่าเรารอไม่ได้จริงๆก็คือว่าปฏิบัติหน้าที่ของโบก็จะมีการขอบคุณสื่อแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเลยค่ะที่เขาเนี่ยให้การสนับสนุนเวที
ค่ะ
Miss Thailand International ของเราแล้วก็ให้การประชาสัมพันธ์อย่างดีรวมไปถึงมีการไปพบผู้ใหญ่ด้วยค่ะเพื่อขอกำลังใจในการประกวด
ค่ะ
Miss Thailand International ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
โอ้โห แล้วแน่นอนพอพูดถึงสปอนเซอร์ไม่พูดถึงเจ้านี้ไม่ได้เพราะชุดสวยมาวันนี้เนี่ยจากไหนนะคะ
ครับ
ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นชุดเหมือนกับว่าชุดล้านนาค่ะแบบพระราชชายาเจ้าดารารัศมีในรัชกาลที่5ค่ะก็คือวันนี้เราจะมาในแบบราชสำนักแบบของแบบล้านนาเลยสวยสง่างามค่ะจากแบรนด์วศินผ้าทอไทยค่ะถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่
ค่ะ สวยสง่างาม
Instagram แล้วก็ Facebook ของเพจชุดวศินผ้าทอไทยได้เลยค่ะสวยงามมากๆ
ครับผม
โอ้โหย้ำอีกครั้งว่าศิลป์ผ้าทอไทยเดี๋ยวบอกติด
เลย
<laughs>
ต่อคนแรกเลยนะคะจะได้สวยแบบนี้
อ่า ครับแล้วน้องไปจันล่ะครับหลังจากที่ประกวดเสร็จแล้วทำอะไรต่อบ้างครับหลังจากนั้น
ก็อย่างเหมือนกันค่ะทั้ง 3 คนเลยก็คือเดินสายขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณสื่อค่ะ แล้วก็แบบพบปะผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเราจะไปทางไหนปลายกับโรสจะถูกส่งออก
อืม
หรือว่าจะไปทางวงการบันเทิงหรือเปล่าค่ะ
โอ้
ครับผม
ใช่ค่ะ
จะไปประกวดเวทีอื่นๆในต่างประเทศหรือจะเข้าสู่วงการเลยใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะรอพี่กุ้งอยู่ค่ะ
น้องโรสก็เหมือนกัน
รอพี่กุ้งอยู่นะคะ
ของหนูหลังจากประกวดเสร็จรู้สึกว่ายังไม่หมดไฟ
ครับ
ยังอยากไปต่อรู้สึกว่ายังอยากประกวดอีกค่ะ ก็
อ๋อ
รอทีมพี่กุ้งว่าจะส่งหนูไปประกวดที่เวทีไหนต่อค่ะ
เหมือนตอนนี้รอพี่กุ้งกันหมดเลย
เอา พี่กุ้งว่ายังไงคะพี่กุ้งว่ายังไงคะ
ค่ะจริงๆแล้วน้องๆทั้ง3ท่านนะคะมีศักยภาพในการที่จะไปต่อยอดนำความเป็นไทยไปเผยแพร่เอาวัฒนธรรมไทยที่ต่างประเทศทุกๆคนนะคะแล้วก็รอคิวตอนนี้ก็น้องโบเป็นคิวแรกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ แล้วเราอยากให้น้องโบได้มงด้วยค่ะเตรียมตัวยังไงบ้างคะตอนนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันเต็มที่เดี๋ยววันที่ 20อะค่ะก็จะมีถ่ายโปรไฟล์เพื่อจะส่งกองใหญ่ที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เตรียมเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม
ค่ะ อืม
การใช้ภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะการอยู่กับพวกพ้องเป็นยังไงคือกุ้งอะเคยอยู่ตรงนั้นมาแล้วแล้วกุ้งก็จะไกด์น้องได้ดีอะค่ะ
ครับ
แล้วส่วนตัวของน้องโบเองล่ะคะฝึกอะไรเป็นพิเศษไหมคะเติมอะไรเข้าไปอีกคะ
ค่ะ
โบมองว่าที่สำคัญตอนนี้มันมีทั้งเหมือนกับพลังกายแล้วก็พลังใจ พลังกายอย่างเช่นสุขภาพร่างกายของเราอย่างเงี้ยค่ะโบก็อยากให้มันแข็งแรงเพราะว่าเราจะต้องไปเก็บตัวที่นู่นเกือบ3 อาทิตย์ค่ะ ดังนั้นเราจะต้องมีร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะลุยกับทุกกิจกรรม
ครับ
แล้วนอกเหนือจากนี้เหมือนกับพลังใจเราด้วยว่าเราแบบโฟกัสที่ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรแล้วเราจะได้มีแรงตรงเนี้ยค่ะไปฮึดสู้ต่อเพื่อเป้าหมายแบบความมงสองให้กลับมาให้ประเทศไทยเรา
ครับผมโอ้
นี่แหละคำว่ามงสองนี่แหละน้องโบกดดันมากแค่ไหนเพราะว่าพี่บินเขาทำสำเร็จไว้อะค่ะ
ค่ะ โบจริงๆแล้วโบไม่กดดันเลยนะคะแบบพูดจริงๆเลยไม่กดดันจริงๆเพราะโบมองว่าโบมองพี่บินเหมือนกับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา แต่ว่าเราจะไม่เอาพี่บินนะคะ เป็นเหมือนกับมากดเราให้เราเหมือนต้องแบบ แบบไม่สู้หรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ แต่ว่าโบเอาพี่บินเป็นแบบอย่างว่าอุ้ยถ้าพี่บินทำได้แบบนั้นนะเราก็จะเป็นพยายามเป็นตัวแทนประเทศไทยที่ดีเหมือนพี่บินให้ได้ แล้วก็โบเห็นพี่บินว่าเขามีความสุขกับการทำงานที่นู่น
ครับ
แล้วมันส่งความสุขเนี้ยเป็นพลังให้กับทุกคนจริงๆโบก็เลยอยากเป็นคนนั้นที่ส่งความสุขให้กับทุกคนเหมือนกัน
แล้วก็เชื่อว่า
เรียกว่าเอาแรงกดดันมาเป็นพลัง
ใช่แรงกดดันเป็นพลังแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่หน้าจอส่งกำลังใจให้น้องโบเต็มๆอยู่แล้ว
ใช่เป็นพลังมากกว่าค่ะ
ใช่ครับอันนี้ผมขอถามเพิ่มเติมครับถามเหมือนแบบเวลาขึ้นประกวดเลยนะครับคิดว่านางงามเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ยังไงทีละคนเลยครับเอาข้างผมก่อนเลยครับน้องไปจันครับ
นะคะ ค่ะ นี่ สุดยอด หรือว่าจะเริ่มจาก
ทีละคนเลยครับ
เดี๋ยวพี่เชนคะหรือจะเริ่มจากผู้จัดการกองประกวดก่อนเลย
เอาเริ่มจากผู้จัดเลยดีกว่าครับ
ความเป็นนางงาม
ค่ะ
สามารถมีส่วนร่วมในการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศได้ยังไงบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วก็ต้องเรียนให้ทราบว่า ธุรกิจนางงามหรืออุตสาหกรรมนางงามนะคะเป็น business model หนึ่งก็จะมีหลายภาคส่วนที่ประกอบกันที่จะร่วมประชาสัมพันธ์ภาครัฐภาคเอกชน organizer การประชาสัมพันธ์สามารถสร้างงานแล้วก็สร้างความรับรู้ให้กับ บุคคลทั่วไปได้ค่ะ
อ๋อนั่น
ผ่านรูปแบบการประกวดแล้วก็ตัวน้องๆนางงามค่ะ
ครับ
ถือว่านางงามเป็นธุรกิจได้เพราะอย่างนั้นเพราะต้องเกี่ยวข้องกับสปอนเซอร์เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆโอ้
เป็นธุรกิจค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นั่นคือในส่วนของธุรกิจนางงามแต่ถ้าพูดถึงตัวบุคคลที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศผ่านตัวนางงามนี่แหละทั้ง3ท่านเป็นยังไงบ้างคะเริ่มจากน้องโบก่อนเลยค่ะ
ครับผม
โบมองว่านางงามสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าเมื่อที่เราได้รับตำแหน่งมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคนให้ความสนใจเรามากขึ้น แล้วก็เราจะสามารถทำอะไรต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคนอาจจะให้ความสนใจ อย่างเช่นตัวโบเองเนี่ยมองว่านางงามสามารถขับเคลื่อนประเด็นสังคมได้จริงๆ อย่างเช่น
ค่ะ
มุมมองทางด้านการศึกษาหรือว่าด้านอะไรก็ตามแต่ พอเราพูดถึงปุ๊บเขาก็จะมาพูดกันต่อๆไปแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยนางงามสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งต่างๆในประเทศไทยได้ด้วย อย่างเช่นการปรากฏตัวในงานต่างๆ การไปร่วมงานมันก็จะดึงให้คนเนี่ยมาเที่ยวงานนี้มากขึ้นค่ะ
ครับผม
น้องโรสนะคะ
ค่ะสำหรับโรสนะคะ การที่นางงามเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าเราเนี่ยต้องที่จะเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะที่จะเชิดชูความเป็น
ครับ
Thainess เรารู้สึกว่ามันอยู่ในเราอยู่แล้ว ความอบอ้อมอารีนะคะแล้วโรสเชื่อว่านางงามของไทยทุกคนเนี่ยที่สำคัญเลยความมีวินัยและความขยัน
อืม
ใช
ที่จะสามารถไปสู้กับประเทศอื่นได้ค่ะแล้ว
่ ถูกเลย
ครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือ การที่เราเป็นนางงามเนี่ยเราสามารถยื่นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเช่นผ้าที่เราใส่อยู่ตอนนี้ จากแบรนด์วศินผ้าทอไทยนะคะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะทำให้ชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าคนอื่นเนี่ยรู้จักความเป็นไทยมากขึ้น ผ่านเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ค่ะ
ครับผม
โอ้โห ชัดเจนมากๆน้องไปจันนะคะ
ครับน้องปลายจันทร์ครับ
สำหรับปายนะคะปายคิดว่าเหมือนเรามีกระบอกเสียงมากขึ้นค่ะแล้วเหมือนเวลาเราจะทำอะไรคนก็จะสนใจเรามากขึ้น เราอยากแบบ เพิ่มเศรษฐกิจประเทศไทยอยากให้คนรู้จักประเทศไทยมากขึ้นค่ะ เหมือนเรามี power มากขึ้นค่ะในการทำงานด้วยค่ะ
ครับ
และแน่นอนถ้ารู้จักประเทศไทยก็อยากมาเที่ยวประเทศไทย
ใช่
ใช่ครับ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็จะเติบโต
ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ
พี่น้องประชาชนทุกจังหวัดนะคะก็จะสามารถเปิดธุรกิจทั้งโรงแรมที่พักอาหารการกินทุกอย่างจะตามกันมาเลย
แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดนะเรากลั่นข้อมูลกันเต็มที่แล้วค่ะวันนี้
โอ้โหสุดยอด เต็มที่แล้วครับทางนู้นครับยิ้มแก้มปลีแล้วครับ
ยิ้มรอ ที่จะขยายคำคมบ้างทองและตัดสินนะคะ
ใช่ครับอาจารย์ก๊อฟครับเชิญครับ
ครับคำคมวรรคทองที่ให้ไว้ก็คือ งามอย่างไทย เฉิดฉายเวทีโลก สวยใสยืนหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าชัดเจนมาก วันนี้วิเคราะห์แบบ 360 องศาเลยนะครับ เพราะว่าความสวยงามแบบไทยเนี่ยเป็นความสวยงามที่หนึ่งรูปร่างหน้าตา การแต่งตัว รอยยิ้ม เพราะว่ารอยยิ้มแบบสยามเมืองยิ้ม เป็นความงามอย่างงดงาม การไหว้แบบไทยที่งดงามไหว้จากใจ สู่ภาษากายนั้น และการแสดงทุกอย่างที่แสดงออกถึงความเป็นไทยนั้น เหมาะอย่างยิ่งกับคำว่างามอย่างไทย และไทยเท่านั้นครับที่ไหว้ออกมาจากใจ ยิ้มออกมาจากใจ แววตาสร้างความประทับใจออกมาจากใจ ซึ่งแน่นอนว่า หญิงไทยได้เฉิดฉายบนเวทีโลกมานับครั้งไม่ถ้วน และนี่คือครั้งหนึ่งที่ความสวยงามของไทยจะเฉิดฉายบนเวทีการประกวดระดับโลก เพราะฉะนั้นการที่ใช้คำว่าเฉิดฉายเวทีโลก คือการแสดงความเป็นไทยเข้าไปเผยแพร่ในเวทีโลก และสุดท้าย สวยใสยืนหนึ่งหมายความว่าความเป็นไทยที่แสดงออกมาตั้งแต่รูปร่างหน้าตาเครื่องแต่งกายประจำชาติและการแสดงอัตลักษณ์ไทยตลอดจนกริยามารยาทที่แสดงออกไปนั้นแน่นอนครับเราต้องยืนหนึ่งในใจของนางงามที่อยู่บนเวทีกับเราและยืนหนึ่งในใจของคนดูทั่วโลกที่จะดูการถ่ายทอดสดเวทีการประกวดในครั้งนี้และที่สำคัญ เราเป็นคำอวยพรครับว่าสวยใสยืนหนึ่งคือยืนหนึ่งโดยมีมงลงได้มงกุฎเป็นนางงามอันดับหนึ่งจริงๆนะครับ แน่นอนนะครับว่าการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของเวทีการประกวดนั้นถ้าเราพูดถึงในเชิงของธุรกิจแล้ว การประกวดนั้นเป็นการประกวดที่เราเป็นการแสดงในการแสดงความรื่นเริงทั่วไปการแสดงในงานสำคัญทั่วไปผมเชื่อทั่วโลกเนี่ยจะมีการประกวดนางงามอยู่เป็นปกติเพราะการประกวดนางงามจะยืนคู่อยู่กับโลกธุรกิจ ในการประกวดนางงามในระยะหลังนั้นเป็นการประกวดนางงามที่เป็นการประชุมและประกวดในระดับโลกครับ แน่นอนนะครับว่าความเป็นซอฟต์พาวเวอร์จุดที่หนึ่งก็คือการเป็นนางงามนั้นเป็นเส้นทางของอาชีพเส้นทางของการสร้างความเจริญก้าวหน้าใน การทำงานนางงามหลายคนครับประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจประสบความสำเร็จในการ เป็นดาราหรือประสบความสำเร็จในการใช้อาชีพต่างๆดังนั้นเวทีประกวดนางงามนั้นจึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไอดอลสำหรับเด็กๆและที่สำคัญนะครับในปัจจุบันนั้นนางงามเองนั้นนอกจากความสวยความงามที่แสดงออกต่อคนดูทั่วไปแล้วการแสดงความสามารถแสดงบุคลิกภาพต่างๆและแสดงศิลปวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ควบคู่กันในยุคสมัยนี้ครับ และนางงามเองก็เป็นทูตทางด้านวัฒนธรรมหรือทูตทางด้านการท่องเที่ยวที่แสดงออกมาและจะเชิญชวนชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเมืองไทยได้อย่างสวยสดงดงามผ่านการแสดงหรือตัวแทนก็คือนางงามของไทยนั่นเองดังนั้นครับ โชว์ของเราในวันนี้โชว์ของ Miss International เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างแน่นอนและจะยืนหนึ่งในใจคนครับวันนี้โชว์ของ Miss International สุดปังพลังฮอตครับ
เย้ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ปรบมือครับ
ขอบคุณอาจารย์นะคะโอ้ชัดเจนเลยชัดเจน
ครับ
เพราะว่านี่คือความภาคภูมิใจของเราจริง ๆ และแน่นอนการเป็นนางงามไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ครับ
ๆ เลยนะคะ ทั้งสติปัญญาความรู้ความสามารถสมาธิที่จะต้อง control ควบคุมกำกับตัวเอง ให้สง่างาม พร้อมกับต้องนำความเป็นไทยพุ่งไปทั่วโลกอีก เป็นเรื่องที่ยากน้องๆต้องฝึกฝนกันมาก
ใช่ครับ แล้วเรา 360 องศา New Show ขอเป็นกำลังใจนะครับ
ๆค่ะ
ให้น้องโบนะครับ
ค่ะ
ไปทำหน้าที่ให้แบบได้มงกลับมาเลยครับ
เชียร์นะคะ ให้มงสองกลับมานะคะ
เชียร์ครับ
เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทำให้รายการเราพิเศษมาก ๆ แล้วก็เฉิดฉายเจิดจรัสจริง ๆ นะคะจากเวที
ใช่ครับ
Miss International นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะ อย่างที่สัญญากันไว้ วันนี้มาขอคำสคริปต์สโลแกนเมื่อสักครู่อีกทีได้ไหมคะ ที่สามสาวพูดกันเมื่อสักครู่ แล้วจะได้จบกับท่า360องศานะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่น้อง ๆ มาต้องเป็นที่ระลึกหน่อยนะ เป็นความภูมิใจของเรานะคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะน้องโมขาใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ทำท่าแบบไหนนะคะ เรามาทำพร้อมกันดีกว่าค่ะ
ที่ว่าตอนจบ 360 องศา
ไปขวาใช่ไหมคะ
ใช
ไปขวาครั่บไปขวา New
ไปขวา
เดี๋ยวเรา
Show
ร่วมประกาศศักดิ์ศรีความเป็นไทย
เริ่มจากน้องไพจันทร์น้องโรสก่อนนะคะเอาเลย
ได้ค่ะ ร่วมประกาศศักดิ์ศรีความเป็นไทย
สร้างความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่
กับ Miss Thailand International 2023 ใน
ในรายการ
ในรายการ
รายการ
360
360
360
องศา
องศา
New Show
New Show
โอเค
น่ารักมากและแน่นอนวันนี้เราภูมิใจที่สุดเลยกับทั้งกองประกวดเลยนะคะกับ
ขอบคุณครับน่ารักมาก
ผลการตัดสินจากอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยของเราเพราะทั้ง3คนและรวมทั้งคุณกุ้งซึ่งเป็นผู้จัดด้วยเวที
ครับ ครับ
Miss Thailand International 2023 สุดปังพลัง
พลังฮอต
ฮอตเดี๋ยวกลับมาค่ะ